สำหรับใครที่ชอบกินพิซซ่าแล้วไม่อยากกินหน้าแบบดั้งเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำพิซซ่าหน้าลาบนะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะเข้ากันไหมนี่นะคะ ลาบวันนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นของไส้กรอกอิตาลีเลยนะนี่นะคะ แป้งเราใช้เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มาคลึงเอานะคะ แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ วันนี้เราจะทำสามหน้าด้วยกันค่ะทุกคน ระหว่างรอแป้งนะคะ เราก็จะมาปรุงลาบกันค่ะ ให้ไส้กรอกมันสุกก่อนนะคะ เออเนาะมันจะได้แบบว่าเพื่อความชัวร์นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เออ ถ้าเราเอาไปอบแล้วมันจะสุกไหม ทาซอสลงไปนะคะ เป็นซอสแบบสำเร็จนะคะ แล้วก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ โรยทั่วเลยนะคะ ชอบมากโรยมาก ชอบน้อยโรยน้อยนะคะ เอาที่สะดวกเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แฮมนะคะ กับเห็ดลงไปนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ อยากจกแฮมเขา เตาอบธรรมดาเราจะไม่ใช้นะคะ ทุกคน เราจะใช้เตาอบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเตาอบสำหรับแคมปิ้งโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่หลังนะคะ คือวันนี้คือแบบเรา test กันก่อนค่ะ เอาพิซซ่ายัดเข้าไปเลยค่ะทุกคน ทิ้งไว้ประมาณ แปดถึงเก้า นาทีนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เออนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะบอกอุณหภูมินะคะ ปรับไฟค่ะ ปรับไฟให้มันร้อน ระหว่างรอพิซซ่าหน้าแรกให้สุกนะคะ เราก็จะมาทำพิซซ่าหน้าลาบของเราค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คลึงแป้งทาซอส แล้วก็โรยชีสมอสซาเรลล่านะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ลาบที่เราได้ปรุงไว้แล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็แต่งหน้านะคะด้วยพริกนะคะ นี่ให้ทั่วเลยนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ ให้ดูน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ ไปค่ะ ไปดูพิซซ่าเราว่าสุกหรือยัง โอ้โห เปิดออกมานะคะทุกคน มันเลิศมากค่ะ มันดีมากนะคะ เออ เปลี่ยนแบบบรรยากาศมาก ไม่ได้ใช้เตาอบที่บ้านแบบฟิน ไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาพิซซ่าหน้าลาบเรานะคะ ไปใส่เตาอบ แต่ว่าระหว่างทางก็ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ นี่ตอนนี้เราก็จะใส่เตาอบนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ แปดถึงเก้า นาที เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะตอนเขาเสร็จแล้ว โอ้ มันคือมาทุลักทุเลแท้เนาะกว่าสิได้กินแม่
เธอมันหน้าตาดีมากเลยอ่ะ เออ มันเลิศมาก
อ่า
Ah, it's just one page.
อ่าฮะ
Can we close?
Yeah. อันนี้นะลืมดูทุกคนมันก็เลยแบบว่าอ่าไม่นะคะ temperature มันสูงไปหน่อย ห้าร้อย องศา
อันนี้นะคะก็คือพิซซ่าหน้าสุดท้ายของเราก็คือไส้กรอกนั่นเองนะคะ แค่ไส้กรอกแล้วก็ใบกะเพราฝรั่งแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เข้าเตาอบรอให้เขาสุกเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาค่ะได้เวลาตัดพิซซ่านะคะ ตอนนี้หิวมากเลยนะ พิซซ่าหน้าตาดีมากค่ะ จะบอกว่ามันดีมากอยากรีวิวให้เพื่อนๆดูมากเลยนะคะ เครื่องอบพิซซ่าเดี๋ยวไปรีวิวตอนไปแคมป์นะคะ ฟังเสียงนะคะ ตอนตัดคือแบบกรอบมากค่ะทุกคนเสียงกรุบกรับมาก
โอ้โอ้ชีส
We can do all and we can say. อืม
ต่อไปนะคะมาดูพิซซ่าหน้าสุดท้ายของเรานะคะ หืม มันดูดีมากค่ะทุกคน มันเลิศมาก เดี๋ยวมาดูตอนตัดกันนะคะ คือถ้าเขาออกมาจากเตาใหม่ๆแล้วตัด คือเสียงมันกรอบมาก แล้วมันความสุกของแป้งมันดี มันโอเคเลยนะคะ
Mozzarella, salsicce,
มันไม่ไหม้ แล้วก็แบบแป้งมันสุกทั่วถึงมากทุกคน
basilico. Oh, nice and crispy.
อือหือ โอ้ so cheesy.
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ พิซซ่าสามหน้าของเราวันนี้แบบประหยัดเงินไปกินที่บ้านนะคะทุกคน คือแบบมันเลิศมาก ไม่ต้องออเดอร์ค่ะ ทำเองไปเลย จะบอกว่าพิซซ่าหน้าลาบมันดีมากนะคะ แบบมันเลิศ มันเผ็ด ก็ปรุงลาบตามที่เราชอบเลยเนาะ คือรสที่เราทำแบบแบบบ้านๆเราเลยนะคะ แล้วแค่ไปใส่บนหน้าพิซซ่าแค่นั้นเอง ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมนะคะสำหรับเครื่องอบพิซซ่านะคะ เดือนหน้าเราจะไปแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ จะบอกว่ามันพกพาสะดวกมากนะคะ ตอนนี้ดิฉันขอไป enjoy กับการกินพิซซ่าก่อนค่ะ